จนถึงขณะนี้การติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นในเบลารุสนะครับกำลังเป็นประเด็นน่าจับตามองฮะจริงๆแล้วเกมนี้ถ้าติดตั้งเรียบร้อย รัสเซียปิดจบง่ายมากโดยการให้เบลารุสยิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าใส่ยูเครนเกมนี้แป๊บเดียวจบไม่ต่างจากฮิโรชิมาในญี่ปุ่นที่สหรัฐอเมริกายิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าใส่ จนมีผู้เสียชีวิตหลายแสนคนเลย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ นะครับการต่างประเทศวันนี้ก็มีประเด็นร้อนๆหลายเรื่องฮะ เปิดฉากกันเต็มรูปแบบแล้วนะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับรัสเซียเผชิญหน้ากันแบบตรงๆ เริ่มจัดหนักแล้วฮะปรากฏว่าเพนตากอนก็ส่งฝูงบินรบไล่ล่า F-22 Raptor นะครับชื่อดังไปปรามรัสเซียหลัง แสดงพฤติกรรมคุกคามในซีเรีย สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ากองทัพ สหรัฐอเมริกานะครับกล่าวผ่านแถลงการนะครับส่งหน่วยฝูงบิน ขับไล่ F-22 Raptor นักล่าตัวฉกาจแห่งฟากฟ้าชื่อดังของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บศักยภาพทางอากาศของอเมริกันทนไม่ไหวหลังรัสเซียแสดงความเถื่อนนะหลายครั้งบินคุกคามกองทัพสหรัฐในซีเรียฮะหลังจากสหรัฐอเมริกาพยายามที่จะเข้าแทรกแซงกิจการภายในในซีเรีย แต่ว่าทางรัสเซียนั้นทำการป้องกัน ในขณะที่จีนสวนทางประกาศลดอัตราดอกเบี้ย กระตุ้นฟื้นเศรษฐกิจขณะที่เฟด พักชั่วคราวแม้เพดาน ปีนี้นะครับยังจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกรอบก็ตาม ธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาหรือเฟด ตัดสินใจชะลอการขึ้นอัตราดอกเบี้ยถึงแม้อัตราเงินเฟ้อยังสูงอ้างเพื่อที่จะประเมินผลลัพธ์ จากนโยบายการเงินทว่าในคำแถลงกลับส่งสัญญาณนะครับอาจกลับมาขึ้นอัตราดอกเบี้ยแรงอีก ปลายปีนี้กับตรงกันข้ามกับ แบงก์ชาติของจีนที่มีการประกาศลด อัตราดอกเบี้ยสถาบันการเงินครั้งแรกในรอบ10ปี หลังจากเพิ่งลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นเมื่อ2วันก่อน สะเทือนผู้วางนโยบายแดนมังกรนะครับกำลังเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจ ที่ทำท่าจะเกิดการซบเซาเกิดขึ้น ในขณะที่แผนสกัดอิทธิพลจีนในแปซิฟิก นะครับปาปัวนิวกินีก็อนุญาตอเมริกันใช้ฐานทัพได้ไม่จำกัด เผยรายละเอียดนะครับ ข้อตกลงความมั่นคงฉบับใหม่ปาปัวนิวกินีนะครับเปิดอ้าซ่าให้สหรัฐอเมริกา สามารถพัฒนาและใช้ฐานทัพต่างๆในประเทศเล็กๆแห่งนี้เพื่อนบ้านของอินโดนีเซียนะครับแบบได้ไม่จำกัดเป็นการตอกย้ำความพยายามของสหรัฐอเมริกาที่อ้างมุ่งมั่นนะครับขัดขวางการแผ่อิทธิพลของจีนในเอเชียแปซิฟิก ขณะที่ปักกิ่งตอบโต้ว่าวอชิงตัน ต่างหากที่กำลังดิ้นรนนะครับรักษาฐานการเป็นเจ้าเหนือใครๆในโลกไว้ อย่างสุดฤทธิ์หลังจากที่พ่ายแพ้จีนกับรัสเซียอย่างต่อเนื่องนะครับด้อยค่า เงินดอลลาร์สหรัฐปรากฏว่ารัสเซียเชื่อหยวนก้าวมาเป็นเงินสกุลสำรองของโลกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เงินหยวนของจีนกำลัง ลดความได้เปรียบทางด้านการแข่งขันดอลลาร์สหรัฐอเมริกาอย่างค่อยเป็นค่อยไปและได้ขึ้นมาเป็นสถานะสกุลเงินสำรองของโลกแล้ว จากความเห็นของอีกอร์ซูวาลอฟนะครับประธานองค์กรเพื่อการพัฒนาแห่งรัสเซีย กล่าว รอบนอกเวทีสัมมนา International Economics Forum ในเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับสภาวะเศรษฐกิจปรากฏว่าราคาน้ำมันก็ดีดขึ้นมานะครับหลังจีน เพิ่มการกลั่นหุ้นสหรัฐอเมริกาพุ่งแรงและทองคำปรากฏว่าปิดบวก ราคาน้ำมันขยับขึ้นนะครับจากดอลลาร์อ่อนค่า และจีนยกระดับการกลั่น แม้ถูกฉุดรั้งจากข้อมูลทางเศรษฐกิจที่อ่อนแอ ส่วน Wall Street ปิดบวกได้แรงหนุนจากความเป็นไปได้ที่เฟดใกล้จะยุติ วงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเชิงรุกขณะที่ทองคำดีดตัวขึ้น เช่นกัน นะครับในขณะที่รัสเซียตอนนี้ก็อ่วมเลยทีเดียวฮะสหรัฐอเมริกามีการคุย จำกัดเพดานราคานะครับบรรลุผลมอสโกมีรายได้จากน้ำมันลดฮวบถึง 50% รัฐบาลรัสเซียมีรายได้จากน้ำมันลดลงเกือบ 50% ในช่วง 5 เดือนแรกของปีคำกล่าวอ้างของวลีนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐอเมริกา ราว 6 เดือนหลังจากที่มาตรการกำหนดเพดานราคาที่มีผล บังคับใช้ ในขณะที่ช่วยยูเครนทางอ้อมฮะปรากฏว่าญี่ปุ่นนะฮะเอากับเขาด้วยก็เปลี่ยนจุดยืนจะส่งออกอาวุธไปยังสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่นอยู่ระหว่างการเจรจากับสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการส่งออกกระสุนปืนใหญ่ จากคลังแสงของพวกเขา เพื่อเติมเต็มสต็อกของอาวุธของสหรัฐอเมริกาตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal ท่ามกลางรายงานคลังกระสุนของอเมริกันกำลังร่อยหรอสืบเนื่องมาจากการช่วยเหลือทางทหารที่มอบให้กับทางฝั่งของยูเครนนะครับอันตรายใหญ่หลวงกำลังเกิดขึ้นฮะปรากฏว่าฝ่ายค้านเบลารุสนะครับโวยนาโต้เมินเฉยนะครับอาวุธนิวเคลียร์รัสเซีย กำลังอยู่ในมือของเผด็จการ ผู้นำฝ่ายค้านของเบลารุสนะครับสเวตลานา ที่หลบหนีอยู่ในต่างแดนส่งสัญญาณถึงนักการเมืองตะวันตกและนาโต้เตือนถึงอันตรายของการโอนย้ายอาวุธนิวเคลียร์จากรัสเซียเข้าสู่เงื้อมือของจอมเผด็จการบ้าๆคนหนึ่ง ในเบลารุสหลังจากที่ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ลูคาเชนโกนะครับยืนยันว่าขีปนาวุธและระเบิดนิวเคลียร์ชุดแรก ได้เดินทางมาถึงประเทศของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรัสเซียนะฮะกดดัน UN สืบสวนเหตุบึ้มท่อก๊าซนอร์ดสตรีม หลังข่าวกรองสหรัฐอเมริกาบ่งชี้เป็นฝีมือของยูเครน รัสเซียบอกกับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอีกครั้งนะครับ ว่าพวกเขาต้องการจะเปิดการสอบสวนนานาชาติเหตุท่อลำเลียงก๊าซนอร์ดสตรีมที่เชื่อมระหว่างรัสเซียกับเยอรมนีเกิดระเบิดเมื่อเดือนกันยายนปีก่อน ส่งก๊าซรั่วไหลลงสู่ทะเลบอลติก ความเคลื่อนไหวที่มีขึ้นหลังจากที่สื่อมวลชนอเมริกันนะครับรายงานว่า ข่าวกรองของสหรัฐอเมริกาได้แจ้งว่ายูเครน อาจเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีในลักษณะดังกล่าว นะครับเหตุการณ์สยองเกิดขึ้นฮะเกิดการชนฮะรถบัส พาคนสูงอายุในคาสิโนนะครับเกิดประสานงานรถบรรทุกบนบริเวณแยกไฮเวย์ในแคนาดา เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า 15 ราย สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าว AFP รายงานว่ารถบัสที่มีคนสูงอายุเป็นส่วนใหญ่เกิดชนกับ รถบรรทุกเทรลเลอร์นะครับบริเวณทางแยกถนนไฮเวย์ที่จังหวัด มานิโตบานะครับในเวลาก่อนเที่ยงนะครับทำให้คนเสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่า 15 คนได้รับบาดเจ็บ 10 คน ก่อนที่รถบัสจะไปถึงคาสิโนเป้าหมายเพื่อผ่อนคลาย ในเมืองคาเบอรีที่เกิดขึ้น ในขณะที่ฮือฮาแบ รุสโกนีนะครับ เป็นที่จดจำแม้ฟริโกซินยังพลาดอ้างร่วมพิธีศพ ท่ามกลางแขกคนดังในมิลานหลังปล่อยภาพหลุดพ่อค้า ความตายในรัสเซียวิกเตอร์บูธโผล่ สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าพิธีศพอดีตนายกรัฐมนตรีอิตาลี อิสวีโอแบรุสโกนีถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติในมหาวิทยาลัยของมิลานท่ามกลางประชาชนชาวอิตาลีจำนวนมากเข้าร่วมพิธีท่ามกลางแขกผู้มีเกียรติ 2,000 คน มีทั้งประมุขรัฐแม้กระทั่ง เยฟเกนี ฟรีโกซินผู้บัญชาการกลุ่มวากเนอร์ของรัสเซียล่าสุดอ้างว่าตัวเองเซอร์ไพรส์บินร่วมพิธีเช่นกันในวันที่กองกำลังรัสเซียแพ้ยับ หลังมีภาพหลุดออกมาให้พบกับพ่อค้าความตายชื่อดังวิกเตอร์บูธ ที่มีการแลกตัวกับทางฝั่งของรัสเซีย ในเมืองอุนยานออฟนะครับของรัสเซียจนล่ำลือกันไปทั่ว ปรากฏการณ์เราคงเห็นแล้วนะครับว่าสถานการณ์ตอนนี้สหรัฐกับรัสเซีย นะฮะก็เผชิญหน้ากันค่อนข้างจะเต็มรูปแบบในซีเรีย สหรัฐอเมริกาพยายามจะเอาเครื่องบินไปรุกรานในฝั่งของซีเรียแต่รัสเซียนั้นเข้าทำการสกัดกั้น ที่ผ่านมาสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนกลุ่มต่อต้านฮะ โจมตีอัสซาดนะฮะแต่รัสเซียเข้าไปทำการช่วยเหลือ คราวนี้นะครับรัสเซียเปิดหน้าอย่างเต็มรูปแบบในการสกัดกั้น นะฮะ ทางกลุ่มของสหรัฐอเมริกาไม่เข้าไปในพื้นที่ของซีเรียนะครับสหรัฐอเมริกามีการแถลงการมีการส่งเครื่องบินโน่นนี่นั่นเป็นแรปเตอร์นะครับเข้าไปทำการสกัดกั้น F-22 แต่สิ่งที่สหรัฐอเมริกาทำตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการรุกราน นะครับในฝั่งของซีเรีย คราวนี้การเผชิญหน้าเริ่มหนักขึ้นทุกๆวันนะครับสถานการณ์จนถึงขณะนี้ในยูเครนก็ปรากฏว่า นะครับ กลางกลุ่มวากเนอร์พ่ายแพ้ให้กับทางทหารของซีเรีย ถูกยึดคืนหมู่บ้านไปทั้งหมด4หมู่บ้านแต่ก็ทำให้รถถังนะครับล้ำสมัยที่ได้จากสหรัฐอเมริกาและเยอรมนีได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก แต่ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะคงจะหนีไม่พ้น เรื่องของเงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งเป็นเงินดอลลาร์ที่เป็นเงินทุนสำรองระดับโลก ปรากฏว่าคราวนี้รัสเซีย จีน นะครับแอฟริกาตะวันออกกลาง อินเดียนะครับรวมทั้งไทยตอนนี้ก็กำลังเข้าไปร่วมในกลุ่มบริกส์นะครับล่าสุดฝรั่งเศสอียิปต์ นะก็จะขอเข้าร่วมด้วย โดยการเข้าร่วมในครั้งนี้ก็จะมีการเลิก ใช้เงินดอลลาร์สหรัฐทั้งหมดในการค้าขายกันคราวนี้จะเป็นการค้าขายด้วยการใช้เงินสกุลของตนเองในแต่ละประเทศ นะครับในการค้าขายโดยไม่อ้างอิงเงินของสหรัฐอเมริกา ทำให้สหรัฐอเมริกาหรือเฟดธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกามีแนวโน้มจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพราะว่าเกิดอัตราเงินเฟ้ออย่างมากเพราะการพิมพ์พันธบัตร โดยไม่มีการนำทองมาค้ำประกันนะครับทำให้สถานการณ์ของสหรัฐอเมริกากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่การปลุกให้มีสงครามในพื้นที่ต่างๆเพื่อที่จะทำการซื้ออาวุธ จึงเป็นรายได้หลักของจากฝั่งสหรัฐอเมริการองจากวัคซีน และรองจาก เรื่องของลิขสิทธิ์นะครับโดยภาพรวมจนถึงขณะนี้การติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นในเบลารุสนะครับกำลังเป็นประเด็นน่าจับตามองฮะจริงๆแล้วเกมนี้ถ้าติดตั้งเรียบร้อย รัสเซียปิดจบง่ายมากโดยการให้เบลารุสยิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าใส่ยูเครนเกมนี้แป๊บเดียวจบไม่ต่างจากฮิโรชิมาในญี่ปุ่นที่สหรัฐอเมริกายิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าใส่ จนมีผู้เสียชีวิตหลายแสนคนเลยจนถึงขณะนี้การติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นในเบลารุสนะครับกำลังเป็นประเด็นน่าจับตามองฮะจริงๆแล้วเกมนี้ถ้าติดตั้งเรียบร้อย รัสเซียปิดจบง่ายมากโดยการให้เบลารุสยิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าใส่ยูเครนเกมนี้แป๊บเดียวจบไม่ต่างจากฮิโรชิมาในญี่ปุ่นที่สหรัฐอเมริกายิงอาวุธนิวเคลียร์เข้าใส่จนมีผู้เสียชีวิตหลายแสนคนเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ถลิงถวัลย์สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทยในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมือง ด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการ ดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดา ขอ รัชกาลที่ 10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน